ไลฟ์สดดีกว่าวันนี้ขายของขายของ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ นั่นก็คือสครับกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านี้นะคะ เราปลูกเองจากสวนหลังบ้านเลยค่ะ เราปลูกเองใช้เองขายเอง แถมยังสวยเองอีกด้วยนะคะสรรพคุณเด่นๆของกล้วยน้ำว้าเรานะคะ ก็จะมีในเรื่องของการช่วยลดในเรื่องของรอยแผลเป็นค่ะ แถมยังทำให้ผิวนั้นกระจ่างใสออร่าอีกด้วยค่ะ
ไหนไหนสรรพคุณจะดีอย่างที่พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าอยากรู้ว่าดีจริงหรือเปล่า เรามารับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 7 คนปล้นโลก สมาชิกคนแรกของเรานะคะ นายพิพัฒน์พงษ์วงศ์อัศวเจริญค่ะ คนที่สองนะคะ นางสาวภัทรวดีสุวรรณค่ะ คนที่สามนะคะ นางสาวอภิญญาเกิดผลค่ะ คนที่สี่นะคะ นางสาวดาการดาคงจันทร์ค่ะ คนที่ห้านะคะ นางสาวทิพรัตน์สยทัศน์ค่ะ คนที่หกนะคะ นางสาวศศินันทบุรงค่ะ คนที่เจ็ดนะคะ ดิฉันเองค่ะ นางสาวสุนันทินีชาติสันเทียค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงทำสครับกล้วยน้ำว้า ปัญหาของเราเนี่ยคืออะไร ปัญหาของเรานะคะคือ หมดความมั่นใจ มีรอยแผลเป็น และรอยแผลเป็นเนี่ยก็ทำให้ทุกคนอ่ะหมดความมั่นใจในการแต่งตัว หรือว่าออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ มีใครมีรอยแผลเป็นบ้างไหมคะ โอ้โห ขนาดคุณครูเองยังมีเลยเห็นไหมคะ เราก็เลยเนี่ยเลือกที่จะทำกล้วยน้ำว้าเพราะว่ามีสรรพคุณในการลดรอยแผลเป็นค่ะ แล้วก็พอมีรอยแผลเป็นแล้วเราก็หมดความมั่นใจ เราเลยหาตัวช่วย ซึ่งกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันเป็นของที่หาได้ทั่วไป แล้วก็เป็นทรัพยากรที่ค่อนข้างอร่อย แล้วก็น่าเอามาใช้น่าเอามาใช้ค่ะ ซึ่งเราก็เลือกกล้วยน้ำว้าค่ะ
แต่ทุกท่านรู้ไหมคะว่าสรรพคุณของกล้วยน้ำว้าเนี่ยมีผลต่อการลดรอยแผลเป็นหรือไม่อย่างไร เราจะพาทุกท่านไปรู้ในเรื่องของสรรพคุณกล้วยน้ำว้ากันเลยค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะมีสรรพคุณเด่นๆหลักๆ เลยก็คือช่วยในลดของเรื่องของรอยแผลเป็นค่ะ แล้วก็ในตัวกล้วยน้ำว้านี้นะคะ ก็จะมีวิตามิน C E ที่ช่วยในการเสริมสร้างแล้วก็บำรุงผิวของเราให้กระจ่างใสนั่นเองค่ะ
สมมติฐานนะคะสรรพคุณของกล้วยน้ำว้ามีผลต่อการช่วยลดรอยแผล โดยกล้วยน้ำว้า ช่วยลดรอยแผลและลดการอักเสบเสริมสร้าง และซ่อมแซมผิวค่ะ ตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัวแปรต้น รอยแผลเป็นบนผิว ตัวแปรตามการเปลี่ยนแปลงของรอยแผลเป็นเมื่อใช้สครับ ตัวแปรควบคุม ระยะเวลาและปริมาณที่ใช้ในการสครับแต่ละครั้งให้เท่ากันค่ะ
ต่อมาเป็นนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ การเปลี่ยนแปลงหลังการใช้สครับของเรานะคะ เนื่องจากด้วยกล้วยน้ำว้าเนี่ยมีสรรพคุณแล้วก็มีประโยชน์ต่อผิวของเรามากๆเลยนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็ยังอยู่ในส่วนผสมของกล้วยแล้วแถมยังมีวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ e นะคะ ที่จะช่วยในการส่งเสริมบำรุงฟื้นฟูของผิวเราให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ
ต่อมานะคะก็คือวัตถุประสงค์นั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อหลักๆค่ะ 1. เพื่อวิจัยและพัฒนานวัตกรรมค่ะของเวชภัณฑ์ในสครับกล้วยน้ำว้าของเรานะคะ ซึ่งจะเอามาใช้ได้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ 2. นะคะ เพื่อที่จะทดสอบประสิทธิภาพของสครับกล้วยน้ำว้าค่ะ ในการบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ลดการอักเสบของผิวด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 3 ค่ะ เพื่อที่จะ ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยที่เราจะใช้กล้วยน้ำว้าที่เหลือใช้ มาเพิ่มมูลค่าโดยเอามาทำในรูปของผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์ค่ะ
ต่อมานะคะวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งมีด้วยกัน 11 อย่างค่ะ 1. กะละมัง 1 ใบ 2. ถาด 2 ใบ 3. ครก 1 ใบ 4. กระทะ 1 ใบ 5. ถ้วยสแตนเลส 1 ใบ 6 กล่องบรรจุภัณฑ์ 1 ใบ 7 ช้อน 5 คัน 8 มีด 2 เล่ม 9 กล้วยน้ำว้า 3 หวี 10 หัวเชื้อเมือกหอยทากจำนวน 10 ก้อน และ 11 น้ำตาลทรายขาว 1 กิโลกรัมค่ะ วิธีการแปรรูปกล้วยนะคะ คือเริ่มจากการที่เราจะมาตากกล้วยค่ะ เราจะนำกล้วยนะคะมาปอกเปลือกค่ะ และใช้ช้อนนะคะ ขูดเอาใยออกจากเปลือกกล้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ส่วนในตัวของเนื้อกล้วยนะคะ เราก็จะใช้มีดหั่นออกมาเป็นแว่นๆชิ้นบางๆค่ะ แล้วก็นำไปตากแดดเป็นระยะเวลา 1 อาทิตย์ค่ะ ต่อมานะคะคือการบดเนื้อกล้วยค่ะ เราจะนำเนื้อที่เราตากไว้เวลา 1 อาทิตย์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเอามาใส่ครกเพื่อบดค่ะให้เป็นเนื้อละเอียดค่ะ ต่อมานะคะคือการเตรียมหัวเชื้อค่ะ เราจะนำหัวเชื้อจำนวน 10 ก้อนนะคะ มาใส่ลงในถ้วยสแตนเลสเพื่อเตรียมตัวที่จะทำเป็นละลายค่ะ ต่อมานะคะเราจะเทน้ำใส่ในกระทะพอประมาณ เปิดแก๊สรอจนน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยสแตนเลสที่มีหัวเชื้อนะคะ ลงไปในกระทะค่ะ และละลายจนเป็นน้ำเหลวค่ะ แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ ต่อมาเราก็จะนำหัวเชื้อที่พักทิ้งไว้ 10 นาทีเนี่ยมารวมกันกับกล้วยน้ำว้าที่เราบดไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็คนผสมกันให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะเติมน้ำหอมหัวเชื้อกลิ่นน้ำนมข้าวลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในกะละมังเพื่อ รอใส่น้ำตาลค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปรวมผสมกันและนวดให้เข้ากันค่ะ เราจะนวดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นเนื้อหยาบและละเอียดเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กล่องบรรจุภัณฑ์เข้าไปค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็น 6 หัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของการระบุปัญหานะคะ อันนี้นะคะเราศึกษาจากหลาย ๆ คนนะคะ ที่มีรอยแผลเป็นทำให้เกิดความไม่มั่นใจถูกไหมคะ ทางเรานะคะเลยมีนวัตกรรมที่จะช่วยลดในเรื่องของรอยแผลเป็นค่ะ หัวข้อที่2นะคะจะเป็นการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดค่ะ โดยนี้นะคะเราได้ศึกษาผลไม้ชนิดต่างๆ หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอบรอกโคลีแอลมอนด์หรือหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการรักษารอยแผลเป็นค่ะ หัวข้อที่3นะคะจะเป็นการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาค่ะ โดยเราเลือกใช้กล้วยน้ำว้านะคะ เพราะว่าในกล้วยน้ำว้านะคะ มีสารไทนินนะคะ ที่ช่วยในการรักษารอยแผลเป็น แถมกล้วยน้ำว้านะคะ ยังเป็นนวัตกรรมที่ยังไม่มีใครเคยทำมาก่อนด้วยค่ะ โดยกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นผลไม้ท้องถิ่นค่ะ หาได้ง่ายราคาก็ยังถูกด้วยค่ะ เราจึงเลือกใช้กล้วยน้ำว้าค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการดำเนินการแก้ปัญหาและวางแผนค่ะ เราจะเริ่มนำกล้วยน้ำว้านะคะ มาใส่ในสครับของเรานะคะ เพื่อทดลองค่ะ การต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการทดสอบและประเมินผลค่ะ เราลองใช้จริงนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงคือรอยแผลหายเร็วขึ้นหรือไม่หรือว่าดูจางลงหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นการนำเสนอนะคะ ในที่นี้นะคะ เราแนะนำให้ใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือนขึ้นไปค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่คงที่ยิ่งขึ้นค่ะ ในที่นี้นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยค่ะ ว่ามีสภาพผิวเป็นอย่างไรค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ 1. ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน โดยการนำกล้วยน้ำว้าที่เหลือใช้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน 2. สามารถสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรและชุมชน ที่ปลูกกล้วยน้ำว้า 3. การใช้สครับกล้วยน้ำว้าทำให้ผิวเนียนนุ่มและรอยแผลเป็นจางลง เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ 4. โครงงานนี้สร้างข้อมูลและงานวิจัย สร้างความรู้ ซึ่งสามารถนำข้อมูลมาอ้างอิงการวิจัย และพัฒนาต่อไปได้ค่ะ
โครงงานการวิจัยนะคะ โครงงานสครับอันนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเคมีหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ เช่น อันแรกนะคะจะเป็นการสกัดสารค่ะ การทำสครับกล้วยน้ำว้านะคะ ต้องใช้กระบวนการสกัดสารออกจากผลค่ะ ซึ่งอาจจะใช้เคมีในการเตรียมสารฤทธิ์ที่มีประโยชน์ เช่น วิตามิน และทานหรือว่าสารอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการวิเคราะห์สารนะคะ การวิเคราะห์สารนะคะ ส่วนผสมของสครับนะคะ เพื่อดึงดูดว่าสารเคมีใดบ้างที่ส่งผลต่อผิวนะคะ อันที่3ค่ะจะเป็นการทำปฏิกิริยาเคมีนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการผสมสารต่างๆ ในการเตรียมสครับค่ะ เช่นการใช้กรดหรือว่าใช้ด่างเพื่อปรับ pH ของสครับให้เหมาะสมเวลาใช้บนผิวหนังค่ะ ไม่รู้สึกแสบคันนะคะ อันสุดท้ายค่ะจะเป็นความรู้เกี่ยวกับเคมีในชีวิตประจำวันค่ะ อันนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องของการทำความเข้าใจปฏิกิริยาเคมี ที่เกิดขึ้นระหว่างการสครับกล้วยน้ำว้าและการทำงานกับผิวของมันค่ะ
สรุปสุดท้ายนี้ของพวกเรานะครับ การวิจัยพัฒนาสครับจากกล้วยน้ำว้า โดยทดสอบประสิทธิภาพการบำรุงผิว และความพึงพอใจของผู้ใช้ครับ พบว่าสครับช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น อีกทั้งยังลดรอยแผลเป็นได้อีกด้วยครับ อีกทั้งการใช้กล้วยน้ำว้ายังเป็นการลดต้นทุนและใช้ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างคุ้มค่าครับ
โอ้โห เชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าสรรพคุณที่กล่าวมาเนี่ยดีเลิศจริงๆเลยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะสครับของเราใช้เองสวยเอง แต่วันนี้เราไม่อยากใช้คนเดียวค่ะ เราอยากมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองใช้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกผลิตภัณฑ์ให้ทุกคนได้ลองสัมผัส texture ได้ลองดมกลิ่นแล้วก็ได้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราต้องทำให้ผิวเราชุ่มชื้นก่อนนะคะ แล้วค่อยลงตัวสครับได้ แต่ว่าวันนี้ให้เพื่อนๆดู texture กันไปก่อนค่ะ เพราะว่าเราเตรียมของเล่นทัน ต่อมานะคะเป็นช่วงถามตอบค่ะ เพื่อนๆคนไหนสงสัยหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถยกมือสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ พวกเราสามารถตอบได้หมดคำถามที่เพื่อนๆสงสัยกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ว่าไงคะ
มีสองคำถามครับ
ว่ามาค่ะ
สครับคืออะไรครับ
สครับนะคะคือการผลัดเซลล์ผิวค่ะ ก็คือของเรานะคะจะมีน้ำตาลในการที่ น้ำตาลนะคะ มีลักษณะเนื้อหยาบใช่ไหมคะ เราจะผลัดเซลล์ผิวค่ะ ให้มันมีผิวใหม่ขึ้นมา ประมาณนี้ค่ะ
คำถามที่สองครับ
ค่ะ
การสกัดใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมครับ อย่างเช่นกล้วยเนี่ย ใช้กล้วยหอมแทนกล้วยน้ำว้าได้หรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากล้วยน้ำว้านี้เราศึกษาเฉพาะกล้วยน้ำว้าค่ะ
ต้นทุนในการทำแล้วก็แบบถ้าคิดว่าแบบในอนาคตไปวางขายค่ะจะขายประมาณเท่าไหร่แล้วก็กี่กรัมค่ะ
ประมาณ 100 กรัมอยู่ที่ประมาณ 89 บาทค่ะ เพราะว่าเราอยากจะรักษา กล้วยน้ำว้าค่ะ มันเป็นผลไม้ท้องถิ่นถูกไหมคะ แล้วก็อยากจะส่งเสริมให้ทุกคนแบบได้ใช้กันในราคาที่แบบย่อมเยาไม่ได้แพงมากค่ะ
มีวิธีการเก็บไม่ให้มันสรรพคุณมันอะไรนะคุณภาพของสรรพคุณมันลดลง
อันนี้นะคะ คุณต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องแช่เย็นก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ให้วางไว้ในที่โดนแดดนะคะ
เพื่อนว่ามาเลยค่ะ
กล้วยที่นำมาใช้ใช้เป็นกล้วยเกรดไหนเหรอคะ
เกรดพรีเมียมเลยค่ะ เกรด A เกรดสดๆใหม่ๆจากสวนเลยค่ะ
เห็นบอกว่าใช้กล้วยที่เป็นวัตถุดิบที่เหลือจากการเกษตรใช่ไหมคะ ถ้าใช้เป็นเกรดพรีเมียมมันจะเป็นเกรดแรกเลยหรือเปล่าที่เกษตรกรจะนำไปขายเพื่อรับการบริโภคค่ะ เกรดที่เหลือน่าจะเป็นเกรดที่คุณภาพต่ำลงมาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเกรดพรีเมียมค่ะ คือกล้วยเรามันเป็นกล้วยแท้ๆเลยค่ะนำมาจากสวน คุณภาพไม่เสื่อมลงแน่นอน
เราจะช่วยเหลือ ในการเกษตรกรที่มีกล้วยที่ไม่สามารถนำไปกินได้เหรอคะซึ่งมันเป็นส่วนที่ เป็นอุตสาหกรรมที่เหลือ
คือว่ากล้วยของเรานะคะโครงการของเราเนี่ยได้เก็บกล้วยที่บ้านของสมาชิกในกลุ่มเหมือนกันค่ะ ซึ่งกล้วยเนี่ยถ้าเราทำขายจริงๆแล้วถ้าเขาก็ทำขายจริงแล้วก็ต้องใช้ปริมาณกล้วยที่มาก ซึ่งบ้านของสมาชิกกลุ่มของเรานะคะก็ปลูกกล้วยเนี่ยไม่ได้กี่ต้นหรอกค่ะ ไม่ได้กี่ลูกเหมือนกันบางทีลิงอาจจะฉกไปหรือว่าอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำการ ติดต่อเกษตรกรเพื่อทำการสั่งซื้อในการผลิตล็อตใหญ่เพื่อทำการมาทำสครับของเรา เพราะว่าสครับของเราน่าจะมียอดขายที่มากมายเหมือนกันค่ะ
คงเกรดกล้วยได้ไหมคะ
คงเกรด ให้ราคาเดิมใช่ไหมคะ อันนี้เราต้องไปดิวกับคนปลูกเหมือนกันค่ะดิวกับเกษตรกรว่าเขาจะให้ราคาเดิมของเราได้ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับอนาคตค่ะ ถ้าเกิดว่า แต่เราก็จะทำการปลูกกล้วยของเราเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะทำการดูแล ในสถานการณ์ที่เหมือนกัน ไม่แบบว่า แต่ว่ามันจะมีฤดูของมันใช่ไหมคะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฝนไม่ตกเราก็ทำโครงการฝนหลวงไงคะ เราก็มีฝนหลวงทำให้กล้วยของเราเนี่ยเติบโต ส่วนเกษตรกรนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นราคาเราก็จะไปหาเกษตร รท่านอื่นค่ะ เพื่อ ให้เกษตรกรท่านอื่นได้ขายค้าขายกับเราเหมือนกันค่ะ กระจายรายได้ทั่วๆไปค่ะ
ค่ะ 12 ปีเลยค่ะ ถึงแบบรุ่น ครูเลยได้ค่ะ ใช้บนหน้าไม่ได้ค่ะ ใช้ได้แค่ผิวกายค่ะ ใช่ค่ะ มีอะไรสอบถามอีกไหมคะ ถ้าไม่มีงั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ